สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ปิ้งเห็ดฟางนะคะ วันนี้เราจะตำเห็ดฟางนะคะ ตัวไหนที่มันสุกแล้วเราก็จะเอาออกนะคะ ปิ้งอันใหม่ สุกแล้ว เห็ดฟางนะมันเกิดเองธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่เชื้อนะคะ ถ้าใส่เชื้อจะออกเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ปล่อยมันออกธรรมชาตินะคะ เราสีข้าวนะ เอาฟางไว้เนาะ ถึงเวลานี่แหละ ช่วงหน้าฝนนะคะ ฟางมันถูกน้ำมันชุ่มเนาะ มันก็จะออกเห็ดนะ ให้เราได้กินนะคะ เราก็จะตำพริกก่อนนะคะ พริกเอ่อจี่นะคะ พริกสดนะคะ ภาษาบ่ใส่พริกป่นเนาะ ใส่พริกสด เสร็จแล้วนะคะ ก็รอเห็ดสุกนะคะ รอปิ้งเห็ดก่อนนะคะ ปิ้งเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาตำกันเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันไหนที่มันยาวเราก็จะตัดครึ่งนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีนี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำปลาเราจะไม่ใส่เยอะเนาะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เพราะว่าใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มะนาวนะคะ บีบน้ำมะนาว โอ้ มะนาวน้ำหลายพี่น้อง ใส่ชิ้นเดียวก็พอแล้ว มะนาวน้ำเยอะนะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ มีทั้งผักชี มีทั้ง ผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อยมันจะหอมนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยไปหาเก็บผักนะคะ ตำเห็ดนะคะ อันนี้ก็ต้มไข่นะคะ กับข้าวเช้า มีปิ้งเห็ด มีต้มไข่นะ ผักเดี๋ยวเราไปหาเก็บเอานะคะ เป็นผักกระถิน ผัก มะเขือนะคะ มีอยู่รอบบ้านนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเก็บกันนะคะ ตำเห็ดฟางเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระนุนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ตำเห็ดแซ่บ นี่ค่ะ ตำเห็ดแซ่บๆเลยนะคะ กินกับผักเนาะ